สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมณัชระนันทเดชกับรายการลัดเลาะขอบสนามนะครับ ผมพาคุณผู้ชมนะครับกลับมาที่จังหวัดบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับมีการแข่งขันรายการระดับโลกอีกหนึ่งรายการที่สำคัญมากนั่นคือรายการแข่งขันที่มีชื่อว่า World Superbike นั่นเองนะครับ World Superbike จัดขึ้นที่บุรีรัมย์มาหลายปีแล้วนะครับที่สำคัญคือก่อนที่มี MotoGP นั้น World Superbike เป็นกระแสอันดับหนึ่งของการแข่งขันจักรยานยนต์ในประเทศไทยนะครับเรียกว่าดึงดูดแฟนๆทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินั้นมาร่วมในงานนี้เยอะมากนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมครับไปเดินดูครับว่าภายในงานนั้นน่ะมีบรรยากาศอะไรกันบ้างเพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานสำคัญระดับโลกที่เรามีโอกาสเป็นเจ้าภาพกันครับเรามาเริ่มกันที่ค่ายสีแดงก่อนเลยครับคือ Ducati นะครับด้านข้างผมเนี่ยก็คือ Ducati ตัว เก้าห้าเก้า Panigale นะครับเป็นรถที่ว่าเป็นรุ่นเรือธงอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาจับต้องได้แล้วก็คนไทยหลายคนชอบนะครับส่วนนี้ครับเป็นรุ่นที่เรายอดนิยมนะครับคือรุ่นของ Monster นั่นเอง Monster ก็มีตั้งแต่ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก โอ้ยเยอะแยะหมด แปดสองหนึ่ง โอ้ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นรถที่ใช้งานง่ายคล่องตัวแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ นี่คือรุ่นเรือธงเหมือนกันแต่ว่าเป็นเรือธงยุคประมาณสักก่อนปี สองพันสิบ นั่นคือตัว หนึ่งศูนย์เก้าแปด มันจะมีข้อยกเว้นนิดนึงครับสังเกตนะฮะมันจะมีเลขรหัสตรงนี้ มันจะมีทั้ง หนึ่งศูนย์เก้าแปด ธรรมดา หนึ่งศูนย์เก้าแปด เอส แล้วก็ หนึ่งศูนย์เก้าแปด อาร์ ซึ่งสเปคมันก็จะแตกต่างกันแล้วก็เงินราคาในการซื้อก็แตกต่างกันนะครับ มาที่หนึ่งค่ายครับผู้ชมที่หลายคนเรียกว่าค่ายซ่อมเสียงนั่นเองครับนั่นก็คือทางด้านของ Yamaha ครับ Yamaha ก็มีจุดเด่นในหลายๆรุ่นนะครับอย่างข้างผมก็คือด้านของ Yamaha อาร์ วัน เป็นรถสปอร์ตที่เรียกว่า top class ที่สุดในลายผลิตตอนนี้นะครับมาที่ Super Tenere ครับ Super Tenere เป็นรถที่เน้นการท่องเที่ยวสังเกตครับรถเนี่ยถ้าจะเน้นการท่องเที่ยวถนนดำถนนนั้นคือถนนปกตินะหรือถนนฝุ่นนะให้สังเกตตรงนี้ ล้อ ถ้าเป็นล้อซี่ลวดเนี่ยมันเป็นเหมาะกับการที่เราสามารถขี่เข้าป่าขี่ เข้าหินเข้าอะไรเงี้ยได้เพื่อว่ามันมีการยืดหยุ่นของตัวรถมากกว่าแต่ถ้าเป็นล้อแม็กเนี่ยเขาจะเน้นทางดำเป็นหลักนะครับมาอีกหนึ่งคันครับที่เห็นแล้วสะดุดตานั่นคือตัวนี้ มันเป็น big scooter ที่บอกเลยว่าหลายคนชื่นชอบเพราะเป็น big scooter ที่คุณสามารถใช้ความเร็วได้เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยที่แบบไม่เหนื่อยในการเค้นคันเร่งครับนั่นคือตัว T-Max นั่นเองครับ มาที่ค่ายปีกนกกันบ้างครับหรือว่าค่าย Honda นั่นเองครับรุ่นที่เรียกว่าสร้างชื่อให้กับ Honda มายาวนานนั่นคือหน้าของ Africa Twin แล้วก็ถูกนำมารีเมคขึ้นมาใหม่นะครับนั่นคือตัวข้างซ้ายมือผมเองครับ Africa Twin ตัวเนี้ยที่มันดูเต็มๆเนี่ยเพราะว่าเขาใส่ทั้งกันโคลงใส่ทั้งปี๊บคือแต่งมาเยอะว่างั้นเถอะมันก็เลยดูใหญ่มากแล้วก็มิติของมันคือเครื่องยนต์ตัว พันซีซีนะ ส่วนข้างนี้คือตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าอาจจะดูเหมือนผอมบางกว่าหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ของแต่งนั่นเองครับไปต่อครับวันนี้ Honda ได้เอารถมาโชว์ ก็มีหลายรุ่นนะครับรุ่นที่เรียกว่าได้รับความนิยมมากที่สุดของ Honda ณตอนนี้ในเมืองไทยนะครับเรื่องของตัวพวกนี้เนี่ยนั่นคือตัว ซี บี หกห้าศูนย์ เป็น Naked ครับ Naked คือรถที่ใช้ในเมืองอ่ะเป็นแฮนด์ เป็น handlebar ขึ้นมานะครับคุณจะใช้งานง่ายขี่ง่ายคล่องง่ายแต่ถ้าเป็นทรงอีกทรงหนึ่งเรียกว่าทรงสปอร์ตนะครับ ก็คือทางด้านของนี่เลยตัวท็อปสุด นักแข่งระดับโลกที่อย่างมาร์คมาเกวสใช้นะครับนั่นคือด้านของ อาร์ ซี วี อาร์ ซี วี คือตัวท็อปสุดที่ใช้แข่ง MotoGP นั่นเองครับแต่ว่า Honda เขามีโปรเจกต์ในการผลิตออกมา เอามาใส่ไฟเอามาทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อให้มาใช้งานบนท้องถนนได้ราคาสนนอยู่แค่ประมาณแปดล้านบาทเท่านั้นเอง และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Honda ในงาน World Superbike ครับเดี๋ยวเราไปดูค่ายอื่นกันต่อเลยครับ มาที่ค่ายใบพัดกันบ้างครับหรือหลายคนรู้จักในนามของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยมีรถที่เป็นตัวดัน บี เอ็ม มอเตอร์ไซค์ยุคแรกๆในเมืองไทยนั่นคือตัว เอส พัน ดับเบิล อาร์ ครับก็คือตัวนี้นะครับที่เห็นนี่คือตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน ดับเบิล อาร์ นะครับเป็นรถที่ เรียกว่าตอบโจทย์ของคนที่รักความเร็วความหรูเพราะมันคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองนี่คือรถ เอฟ แปดร้อย จี เอส บี เอ็ม เนี่ยขึ้นชื่ออีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของการลุยทางฝุ่น บี เอ็ม มีรุ่นที่เราเรียกว่า จี เอส หนึ่งพันสองร้อย คือรุ่นใหญ่สุดแต่คราวนี้เนี่ยบางทีราคามันสูงเกินไปหลายคนบอกอุ๊ย โอ้อาจจะสู้กำลังพัน จี เอส หนึ่งพันสองร้อย ไม่ถึงแล้วก็สำคัญคือตัวเล็กนะครับ จี เอส แปดร้อย คือรถที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบแนว touring แนวท่องเที่ยวขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นดอยนะฮะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่คน ชอบนะครับและถ้าเราข้ามเรื่องบิ๊กไบค์ไปนะฮะเราจะข้ามค่ายนี้ไปไม่ได้เลยนั่นคือค่ายของคาวาซากินั่นเองครับคาวาซากิเป็นอีกหนึ่งค่ายที่เรียกว่าเปิดตัวบิ๊กไบค์ผลิตประเทศไทยเป็นรุ่น แรกๆของประเทศไทยนั่นคือด้านของตัว อี อาร์ หก เอ็น นะครับ อี อาร์ หก เอ็น คือตัวไหนผมไม่น่าเดินเลยเลยนั่นคือ อี อาร์ หก เอ็น ตัวนี้นั่นเองครับ หน้าตาของรถที่ผลิตในประเทศไทยยุคแรกๆของเมืองไทยคือ อี อาร์ หก เอ็น นั่นเองและสำคัญคือได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีมากเลยนะครับมาคันนี้ครับคันนี้เป็น Versys Versys พัน ซีซี ครับใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัว Ninja พัน ซีซี เป็นลักษณะของสี่สูบนะครับแต่ว่าสี่สูบตัวนี้มันไม่ได้สร้างมาเพื่อจัดจ้านสปอร์ตขนาดนั้นแต่สร้างมาเพื่อ ขี่ให้มัน แรงแต่มีความ smooth มากกว่านะครับ และก็นี่ฮะคือ Ninja พัน ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่คือเป็นเครื่องยนต์ของตัว Versys พันนะครับก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้แหละ ใน generation ของคาวาซากินั้นนะมีตัวพันหลายตัวนะครับแต่ว่าลักษณะของบล็อกเครื่องที่ถูกผลิตขึ้นมาเนี่ยมันถูกผลิตขึ้นมาให้แตกต่างกันอย่าง แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ เนี่ยก็ถูกมาผลิตเป็นสี่สูบเพื่อรถแข่งแต่ตัวเนี้ยมันผลิตขึ้นมาสี่สูบเพื่อใช้ในการท่องเที่ยวเป็นหลักครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศภายในงานกันต่อเลยครับ มาต่อที่โซนกิจกรรมครับที่เวลามาแล้วต้อง วนเข้ามาเพราะว่ามีของขายราคาถูกและสำคัญคือคุณสามารถหาซื้อของแต่งได้จากที่นี่นั่นเองครับก็จะเริ่มจากข้างหลังคือโช้คอัพเรื่องทั้งของแต่งรถนะครับแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะครับเออแบตเตอรี่เป็นเรื่องสำคัญครับนี่สำคัญไหมล่ะผมบอกแล้วเออนะครับก็จะมีของ ต่างๆมากมายนะ นี่คือเรื่องของแผ่นคลัตช์นะครับ นี่แผ่นคลัตช์ก็แผ่นคลัตช์ก็จะมีหลายแบบมีทั้งแผ่นคลัตช์เดิมแผ่นคลัตช์โรงงานแผ่นคลัตช์ทองแดงแผ่นคลัตช์คาร์บอนก็เป็นของแต่งครับอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใช้อะไรแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็กล่อง กล่องตัวนี้ก็เป็นกล่องตัวสั่งการให้เครื่องยนต์ทำงานของคุณอะว่าทำงานรอบที่เท่าไหร่อะไรยังไงจุดระเบิดเร็วกว่าอะไรยังไงก็จะมีแต่งหมดเลยมีหัวฉีดมีลูกมีก้านมีข้อเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความสามารถจริงก็คือซื้อของนี้ไปประกอบรถเป็นคันได้สบายเลยนะครับ มากันต่อเลยครับเป็นเรื่องของยาง ยางกันบ้างนี่ก็เป็นยางอันดับต้นๆของเมืองไทยนะตอนนี้เลยครับ เป็น ยางที่ ซีซีเยอะที่สุดสำหรับคลาส middle class นั่นเองนะครับราคาสมเหตุสมผลใช้งานได้ดี และสำคัญคือ รีดน้ำก็ได้อากาศร้อนก็ได้นะเออดีนะครับสำหรับยางแบรนด์นี้นะครับ มาที่เรื่องของของแต่งกันต่อไปนะฮะก็เป็นเรื่องของ swing arm นะครับเพราะเป็น swing arm เป็นเกียร์โยงนะครับ swing arm ก็เป็น swing arm แต่งมีอะไรอ่ะ swing arm แต่งก็จะมีเรื่องของสี
ใช่ค่ะเรื่องของเอ่อวัสดุที่ใช้นะคะบอกว่าบอกได้เลยว่าของเราอะค่ะ ผลิตจากโรงงานของเราเองนะคะไม่ได้รับเข้าอะไรคือเราผลิตเองทุกชิ้นส่วนนะคะมั่นใจเรื่องคุณภาพได้เลย แล้วก็มีอุปกรณ์หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ
ครับ
Oh yeah.
ผมอันนี้เป็น เอ็ม ซี หรือเป็นแฟนเจ้าของครับผม อ๋อเป็นแฟน <laughs> มาต่อครับมาที่บูธนี้บ้างเป็นเรื่องของชุดแต่งนะครับชุดแต่งชุดสีชุด part คือหลายคนเวลาได้รถโรงงานมาเดิมๆบางทีสีมันไม่เด่นมันจอดไฟแดงมันก็เหมือนกันที่มันเป็นรถรุ่นเดียวกันบูธของเรานำเสนออะไรครับ
อ่าเป็นงาน Kevlar แท้ครับเอ้ย Kevlar แท้แล้วก็คาร์บอน ห้า ดี ครับผม
ครับผม
อ่าประมาณนี้ครับ เพราะว่าโรงงานเราเป็นโรงงานทำพลาสติก เนื้อเป็นเนื้อ เอ บี เอส ของอะไหล่มอเตอร์ไซค์ครับ
ครับผมกระแสตอบรับของคนที่มาเที่ยวงานกับ ชุด part ของเราชุดของแต่งของเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ เพราะว่าเราเป็นกลุ่มออกจากแว้นหน่อย
ครับ
ประมาณนี้แล้วก็มีเด็กมาชมเยอะครับ มาดูเยอะ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องหมวกกันน็อกที่เป็นแบรนด์คนไทยมาตรฐานระดับโลกอีกหนึ่งแบรนด์ก็คือนั่นของหมวกกันน็อกเรียวนั่นเองนะครับหมวกกันน็อกเรียวเมื่อก่อนเขาเริ่มต้นจากหมวกเต็มใบตอนหลังๆมาก็ทำเป็นหมวกสำหรับ motard motocross นะครับก็รูปทรงก็จะเพิ่มมากขึ้นแต่มาสะดุดตาอยู่อย่างหนึ่งครับคือหมวกต้นแบบนะครับนี่คือหมวกต้นแบบของเรียวถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะนี่คือหมวก Carrier บุรีรัมย์นะคะเป็นหมวกต้นแบบที่เราจะออกก่อนช่วงเดือนตุลาคมก็คือจะมีงานแข่ง MotoGP นะคะในช่วงเดือนตุลาคมเราก็จะมีหมวกใบนี้ออกมาวางจำหน่ายก่อนที่ Mega Store นะคะของ บี อาร์ ไอ ซี ค่ะ
ครับผมอ่าซึ่งหมวกตัวนี้เนี่ยพอเราดูวัสดุอุปกรณ์ข้างในเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าเขาจะนำเสนอเทคโนโลยีเขาว่าเออมันทำยังไงผลิตอะไรยังไงชั้นแต่ละชั้นนั้นมีความแตกต่างกันยังไงครับเพราะฉะนั้นนี่คือหมวกต้นแบบของเรียวนะครับ มากันที่อีกหนึ่งบูธครับบูธที่เรียกว่าคุณมองข้ามไม่ได้ครับเพราะถ้าคุณมองข้ามคุณก็จะไม่เจอน้องเขาสองคนครับ ไม่ใช่ฮะนั่นคือเรื่องของบูธผ้าเบรกนั่นเองครับเรื่องของรถเบรกเป็นเรื่องสำคัญครับและนี่คืออีกหนึ่งแบรนด์ที่เรียกว่า ให้คุณเป็นตัวเลือกในการเลือกใช้ผ้าเบรกกับรถของคุณนั่นเองครับ เดินต่อครับมาอีกหนึ่งบูธที่เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ safety ตั้งแต่หัวจรดเท้านั่นคือร่างของบูธอัลพายสตาร์นั่นเองครับอัลพายสตาร์มีอะไร อัลพายสตาร์มีเสื้อการ์ดมีกางเกงนะครับเดินอ้อมมานี้ครับอัลพายสตาร์มีอีกก็คือเรื่องของ ถุงมือนะครับ รองเท้า นึกลายไม่ออกรู้ไหมนี่ใครใส่นะครับอันนี้มาร์คมาร์เกซใส่ อันนี้มาเวริกวินาเลสใส่ระดับโลกใส่ให้นั้นเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของ รองเท้าเนี่ยก็จะมีนี่รองเท้าเมื่อกี้เราเห็นเป็น racing ไปละ อันนี้เป็นหุ้มข้อ แล้วก็อันนี้เป็นแค่ตาตุ่ม ตัวเลือกในการใช้สินค้าของแต่ละแบรนด์นั้นก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันแต่เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมครับไปโซนสุดท้ายครับเป็นโซนกิจกรรมครับว่าทำไมถึงต้องพามาโซนนั้นครับ คุณผู้ชมครับและผมก็จะทิ้งท้ายไว้ที่ลานกิจกรรมครับเพราะว่าลานกิจกรรมด้านหลังของผมนั้นเดี๋ยวตอนเย็นครับจะมีนักแข่งที่ได้โพเดียมแล้วก็นักแข่งระดับโลกหลายคนนะครับเกือบสิบชีวิตมาแจกลายเซ็นครับวันนี้หมดเวลาของเราเลาะขอบสนามแล้วคราวหน้าผมพาผู้ชมไปไหนครับห้ามพลาดนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ